Safety Breaker ตัดไฟรั่วที่ได้รับรองมาตรฐาน IEC 61008 และมาตรฐานมก 2425 ตัวนี้นะครับ ผู้ผลิตก็จะกำหนดขั้วในการต่อสายให้ไฟเข้าเบรกเกอร์ที่ขั้วด้านบนครับ โดยขั้วที่กำหนดตัวอักษร L นะครับสำหรับสายเฟส และขั้วที่กำหนดตัวอักษร N นะครับสำหรับสาย neutral ครับ ส่วนด้านไฟออกของเบรกเกอร์ที่ไปยังโหลดนะครับก็จะต่อสายออกจากขั้วด้านล่างของเบรกเกอร์โดยขั้วที่กำหนดตัวอักษร L นะครับสำหรับสายเฟสและขั้วที่กำหนดตัวอักษร N นะครับสำหรับสาย neutral ครับ และในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาลองทดสอบกันดูครับว่าถ้าเราต่อสายผิดจะเกิดอะไรขึ้นครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัดที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับ การทดสอบในวิดีโอนี้นะครับผมจะใช้ socket tester ในการทดสอบนะครับ การทดสอบที่1นะครับจะเป็นการต่อสายตามที่ผู้ผลิตกำหนดนะครับโดยจะต่อสายไฟเข้าเบรกเกอร์ที่ขั้วด้านบนและออกด้านล่างและต่อสายไลน์เข้าที่ขั้ว L สาย neutral เข้าที่ขั้ว N ครับ เรามาลองทดสอบดูครับว่าถ้าผมกดปุ่ม Test RCD ที่ socket tester ตัวนี้แล้ว Safety Breaker ตัดไฟรั่วที่ต่อสายตามที่ผู้ผลิตกำหนดจะตัดการทำงานหรือไม่ครับ จากการทดสอบนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า Safety Breaker ตัดไฟรั่วตัวนี้ก็จะตัดการทำงานเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วครับ การทดสอบที่2นะครับผมจะลองสลับสายไลน์และสาย neutral ทางด้านไฟเข้าของ Safety Breaker ตัดไฟรั่วนะครับ จากการทดสอบนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า Safety Breaker ตัดไฟรั่วตัวนี้นะครับจะไม่ตัดการทำงานเพราะว่าตัวเครื่อง Socket Tester นะครับจะจำลองการเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วจากขั้ว L ไปขั้ว G ของเครื่องดังนั้นนะครับหากเพื่อนๆเจองานที่มีการสลับสายทางด้านไฟเข้าของ Safety Breaker ตัดไฟรั่วแต่ที่เต้ารับนั้นต่อสายถูกต้องทั้งขั้ว L ขั้ว N และขั้ว G เคสนี้ Socket Tester นะครับจะทดสอบไม่ได้นะครับต้องทำการแก้ไขสายที่เบรกเกอร์ให้ถูกต้องเสียก่อนซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถสังเกตได้จากไฟแสดงสถานะที่เครื่อง Socket Tester ครับ ส่วน Safety Breaker ตัดไฟรั่วนะครับที่ต่อสาย L และสาย N สลับกันก็อาจจะตัดหรือไม่ตัดวงจรก็ได้ขึ้นอยู่กับวงจรภายในของเบรกเกอร์แบรนด์นั้นๆครับแต่เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะครับก็ควรต่อสายให้ถูกต้องตามที่ผู้ผลิตกำหนดมาจะดีที่สุดครับ การทดลองที่ 3 นี้นะครับ ผมลองสลับหัวท้ายของ Safety Breaker ตัดไฟรั่วครับ ซึ่งการต่อสายแบบนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือนให้ไฟเข้าเข้าที่ท้ายเบรกเกอร์ และไฟออกออกที่หัวเบรกเกอร์ครับ และเป็นการสลับสายไลน์และสาย neutral ด้วยครับ เรามาลองทดสอบดูนะครับว่าถ้าผมกดปุ่ม Test RCD ที่ Socket Tester ตัวนี้แล้ว Safety Breaker ตัดไฟรั่วที่ต่อสายสลับหัวท้าย จะตัดการทำงานหรือไม่ครับ จากการทดสอบเพื่อนๆจะเห็นว่า Safety Breaker ตัดไฟรั่วนะครับ จะลัดวงจรในตัวเอง เกิดเสียงดังและเกิดกลิ่นไหม้ครับ และเมื่อ on breaker ใหม่อีกครั้งนะครับ กดปุ่ม Test เบรกเกอร์ก็จะไม่ตัด แสดงว่าแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ภายในเบรกเกอร์นั้นพังเสียหายไปแล้วครับทำให้เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับจะไม่สามารถตัดวงจร เมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วได้อีกแล้วครับ จากการทดลองในวิดีโอนี้นะครับ ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดในการใช้งาน ก็คือต่อสายให้ถูกต้องตามที่ผู้ผลิตกำหนดครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัด ที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าที่มีคุณภาพนะครับ เช่นตู้โหลดไฟฟ้า ตู้ Consumer Unit สายไฟฟ้า ท่อร้อยสาย สวิตช์ ปลั๊ก โคมไฟตกแต่ง และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆก็สามารถซื้อสินค้าได้ที่ร้านของเราสาขาใกล้บ้าน หรือที่ช่องทางสินค้าออนไลน์จากลิงก์ที่ผมวางไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ โปรเวิร์ค รู้จริงเรื่องไฟฟ้า